สวัสดีครับคำถามคำตอบครั้งที่ 64 หาค่าสัมประสิทธิ์การกระจาย หรือค่า CV ในโปรแกรม SPSS ครับ สำหรับคำถาม นี้เป็นคำถามที่มาจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ อยากจะหาค่าสัมประสิทธิ์การกระจายหรือ CV นะครับใน SPSS เลือกตัวไหนนะครับ สำหรับการวัดการกระจายนะครับหลักๆมีอยู่ 2 วิธีครับก็คือการวัดการกระจาย ในข้อมูลชุดเดียว เรียกว่าการวัดการกระจายสมบูรณ์นะครับ และก็ การวัดการกระจายสัมพันธ์นะครับ ซึ่งจะเป็นการ วัดในข้อมูลที่มากกว่า 1 ชุดนะครับ คำถามที่ถามมาก็คือการวัดการกระจายหรือ Coefficient of variation นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ข้อมูลที่ใช้เป็นข้อมูลยอดขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในประเทศไทยปีพ.ศ. 2559 นะครับ สำหรับคำสั่งที่ใช้นะครับจะใช้ transform compute variable นะครับแล้วตั้งชื่อตัวแปรที่เราต้องการนะครับ จากนั้นมาที่ฟังก์ชัน group เลือก statistic ครับ จากนั้นก็เลือก CFVAR นะครับ ซึ่งจะเป็นการคำนวณหา coefficient of variation ครับ จากนั้นก็นำ ตัวแปรที่ต้องการ สร้างนะครับ ใส่เข้าไปใน ฟังก์ชัน แล้วก็คลิกโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองทำกันดูนะครับ เมื่อท่านเปิดข้อมูลมาแล้วนะครับ เรามาที่ transform ครับ เลือก compute variable ครับ จากนั้นนะครับก็มาตั้งชื่อตัวแปรที่เราต้องการนะครับ ชื่อตัวแปรที่เราต้องการสร้างก็ใช้ CV ก็ได้ครับ จากนั้นก็มาที่นะครับฟังก์ชัน group ครับเลื่อนลงไปนะครับ หาคำว่า statistic ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ เราก็จะเห็นว่าฟังก์ชัน and special variable นะครับ ปรากฏขึ้นมาเราเลือกที่ CFVAR ครับ นะครับ ก็จะ ปรากฏคำอธิบายนะครับ วิธีการใช้นะครับ ขึ้นใน กรอบตรงกลางนะครับ จากนั้นก็มาดับเบิลคลิกตัวนี้ครับ คำสั่งก็จะปรากฏขึ้นนะครับ เราก็เลือกตัวแปรใส่เข้าไปครับ ดับเบิลคลิกก็ได้ครับ นะครับ ตัวต่อมาครับ ก็กดคอมมาครับ แล้วก็คลิกตัวที่ 2 กดคอมมาคลิกตัวที่ 3 ครับ กดคอมมาดับเบิลคลิกตัวที่ 4 กดคอมมาดับเบิลคลิกตัวที่ 5 นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนครบทุกตัวที่ต้องการ นะครับ อันนี้ผมผิดนะครับไม่ได้กดคอมมา ครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ เมื่อครบแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าคำสั่งมีคอมมากับเครื่องหมายคำถามนะครับ ก็ลบออกครับ เราต้องการแค่วงเล็บนะครับ นี่คือนะครับการคำนวณนะครับ สูตรคำนวณค่าสัมประสิทธิ์ of variation นะครับ จากนั้นก็โอเคครับ โปรแกรมก็จะทำการสร้างให้นะครับ แล้วไปที่หน้าต่างของข้อมูลนะครับ จะเห็นว่าตัวแปรที่เป็นนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์การกระจายนะครับ ก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็นในท้ายตารางครับ หลังจากทำการคำนวณแล้วนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์การกระจายนะครับ หรือ CV ที่คำนวณได้ก็จะอยู่ท้ายตารางครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ